นี่ครับ การถ่ายนอน ก็คือ ดูยอดวิวของอาจารย์อ้อนกันงาว่าเป็นทุ่งนาของ อาจารย์อ้อนกันงา โดยยายแอ๋วเป็นคนทำ เกษตรผสมผสาน เป็นเกษตรแผนใหม่ มาสูบปลายามแล้งพอดี ครับนี่ดูเกษตรผสมผสานนะครับนี่ ดู โดยคนทำก็คือ คุณตาเปียกแฟนของคุณแอ๋วคูณกระโทก ครับ ให้ดูวิวสวยๆมีมันเทศมีมะละกอ ลูกดกมากเลยครับเนี่ยดูต้นมะละกอ แล้วก็มีน้ำมีมันเทศ มีทุ่งนา แล้วก็มีใบกะเพรา ครับเนี่ย กะเพราหอมนะครับนี่ก็เป็นกะเพราบ้านนอกเราเนี่ยสวยดอกงามจริง ครับมีต้นตะไคร้ มีทุกอย่างครับเนี่ย ยายอบอยู่หนองคายก็ต้องดูด้วย นี่คือช่างอ้อนถ่ายทำให้ดู มาสูบบ่อปลา สูบน้ำใส่นา ครับ แล้วก็มีบ่อ มีต้นกล้วยครับเนี่ย บ่อปลา แล้วก็ดูบ่อ ดูต้นทองกวาว ครับเนี่ย ต้นทองกวาวนี่สวยมากเลยครับ โอ้นี่ แหล่งสูบน้ำ ครับ นี่ตาอ้อนเดินข้ามสะพาน สะพานที่ข้ามช่องน้ำ ครับนี่ แล้วก็มาดู ครับ การสูบ แล้วก็มาเดินชมวิวโอ้ต้นทองกวาวมันเป็นอย่างนี้เนาะครับเนาะ นี่คือดอกทองกวาวครับ กินแล้วเป็นยาอย่างดีเลยครับมีน้ำหวานมีผึ้งมีอะไรอยู่อาศัยเต็มเลยครับ ครับ แล้วผมก็เดินมาดู ท่อน้ำ น้ำก็จะไหลลงไป ในทุ่งนาแบบนี้ ครับ ผมก็จะเดินมาดู ดูนะครับ มันดีจริงๆเลยครับคนที่มา ทำนาก็คือคุณตาเปียกนี่ครับ ตาเปียกเป็นแฟนของยายแอ๋วครับ นี่ครับแกกำลังจะกินข้าวอยู่ ผมก็ขับรถมา นี่ครับรถของตาเปียกที่มีตุ๊กแกกัดนะครับ นี่ตาเปียกกำลังทานข้าว นี่ดูนะครับ วันนี้จะเอาจับปลาได้เลยไหม คุณตาเปียกจับคนเดียวยายแอ๋วไม่อยู่ หาเที่ยวแหนแหนแหนแห่เนาะ ครับ กำลังกินข้าวอร่อยเลยครับ ดูปลากินข้าวกับผักห่อหมก นี่ครับ ขอบคุณมากครับ ชาวเน็ตครับ ดูช่างอ้อนนะครับ กำลังถ่ายทำพอดีครับ สวัสดีครับ
ตัดผมครับ ตัดผม ตัดผมครับ ตัดผม ตัดผมครับ ตัดผม ทำไมต้องตัดผม ผมมันคัน ผมมันแตกปลาย ผมมันยากไร้ ผมมันคนกระจอก ผมมันคนบ้านนอก ผม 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 ตัดผมครับ ตัดผม ตัดผมครับ ตัดผม